ในขณะที่กำลังพันธมิตรร่วมกันโค่นหวนฉู่ หลิววี่ก็ได้ปราบกบฏซุนเอินและหลูสวินอย่างเด็ดขาด หลิววี่ได้ทำลายรัฐหนานเยี่ยน ทำลายรัฐโฮ่ฉิน ทำลายรัฐซีฉู่เฉียวจ้ง และยึดดินแดนเสฉวนกลับคืนมา เลือดและการพิชิตได้สร้างมหาอำนาจให้แก่หลิววี่ ราชสำนักจิ้นตะวันออกที่เคยถูกครอบงำโดยตระกูลขุนนางชั้นสูง ก็ถูกทำลายล้างจนหมดสิ้น ปีคศ 420 หลิววี่เห็นว่าได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว จึงขออัญเชิญจิ้นกงตี้ซือหม่าเต๋อเหวินลงจากบัลลังก์แต่โดยดีจะได้ไม่เจ็บตัว จากนั้นหลิวอี้ก็ได้ตั้งตนเป็นฮ่องเต้ เปลี่ยนชื่อแผ่นดินเป็นซ่ง เพื่อไม่ให้ซ้ำกับซ่งใดๆในประวัติศาสตร์ จึงเรียกกันว่าหลิวซ่ง หลังจากซือหม่าเต๋อเหวินสละราชบัลลังก์แล้ว เขาก็เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆ หวังเพียงมีชีวิตรอด หลิวอี้ซึ่งไม่ใช่นักบุญและฆ่าเพื่อนพันธมิตรไปหลายคน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในภายหลัง เขาจึงส่งจางเหวยขุนนางใกล้ชิดนำเหล้าพิษไปให้หนึ่งไห หวังว่าเมื่อซือหม่าเต๋อเหวินทานแล้ว จะได้ไปรายงานตัวกับท่านยมโดยไว แต่จางเหวยเป็นคนดี เขาคิดว่าการวางยาฮ่องเต้เพื่อเอาชีวิตรอดนั้น ไม่สู้ตายเสียดีกว่า จึงดื่มเหล้าพิษนั่นเองจนเสียชีวิต ซือหม่าเต๋อเหวินรู้ดีว่าหลิววี่คงไม่ไว้ชีวิตให้เขาหายใจต่อไปแน่ จึงอยู่ร่วมห้องกับภรรยาทั้งกลางวันและกลางคืน อาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดล้วนได้รับการดูแลจากฉูเฟย ผู้เป็นภรรยา หลิววี่เห็นว่าการวางยาพิษในอาหารไม่ได้ผล จึงคิดกลอุบายลอบสังหารแทน เขาได้สั่งให้พี่ชายสองคนของฉูเฟยไปพบ ในขณะที่ฉูเฟยออกมาพบกับพี่ชาย นักฆ่าที่หลิววี่ส่งมา ก็ได้ปีนกำแพงเข้าไป และมอบยาพิษให้กับซือหม่าเต๋อเหวินดื่ม ซือหม่าเต๋อเหวินรู้ว่าเป็นคำสั่งของหลิววี่ แต่เขายอมตายดีกว่าจะยอมทำตามคำสั่งของหลิววี่ จึงยกปรัชญาขึ้นมาว่า พระพุทธศาสนาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่ฆ่าตัวตายจะไม่สามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีก เมื่อไม่สามารถใช้ยาพิษได้ มือสังหารจึงใช้ผ้าห่มกด จนซือหม่าเต๋อเหวินขาดใจตาย นักประวัติศาสตร์หูซานเซิงได้วิพากษ์วิจารณ์ว่า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปฮ่องเต้ที่สละราชสมบัติแล้ว น้อยคนนักที่จะสามารถรักษาชีวิตไว้ได้ หลิวอี้เป็นคนแรกที่สร้างตัวอย่างที่เลวร้าย โดยการสังหารฮ่องเต้ที่สละราชแล้ว แต่เมื่อเทียบกับหวนเสวียนแล้ว เขาได้นั่งบนบัลลังก์นี้อย่างมั่นคง และปราศจากความกังวล